โอ้สวัสดีครับ พี่น้อง FC เห็นอะไรเหมือนผมไหมเอ่ย ไกลๆเลยนั่นนะขับรถผ่านครับ โอ้โห ควันนี่ขึ้นขโมงเลยครับเจ้ารถแมคโครนี่ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับ บ่ติดแล้วบัดนี้ ที่เรามาเห็นนี่ก็เป็นเจ้าโคมัตสุครับ เมื่อกี้ขับรถผ่านนี่ควันแบบโขมงเลยพี่น้องมองอะไรแทบไม่เห็นเลยครับ ควันนี่โขมงเลยครับ ฝั่งนี้ก็เป็น โครงการครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ขุดสระครับ2ตัว แต่ตอนนี้ คันนี้มีปัญหาแล้วครับตัวหนึ่ง ผมมาถ่ายไม่ทันครับเมื่อกี้ ขับรถมาไม่ทัน ควันนี่โอ้โห แต่คนขับบอกว่า มันน่าจะเกิดจาก เขาสันนิษฐานไว้3อย่างครับ มีเทอร์โบ แล้วก็ กรองดีเซล แล้วก็ปั๊ม น่าจะประมาณนี้ครับ ตอนนี้กำลัง เช็คไล่ครับ ตัวนี้เป็นโคมัสึ PC 200-8มันเป็นมานานยังครับนี่ เป็นเมื่อวาน อาการตอนแรกมันเป็นยังไงครับ ควันออกเลยนะ โอ้ เมื่อกี้นี่ควันแบบอู้ มาจากไหนครับป๋า
บ่นั่นต้องถามพ่อผู้ใหญ่บ้าน
แม่รถมาจากไหนนะครับ เอา
เพราะ เพราะ เพราะไง รถแมคโครอีกคัน เพราะ
มาขุดโครงการครับ
นูน รู้แหละ ที่สูง
เดี๋ยวผมพาไปดูเจ้า ซานี่ครับ ซานี่ขุดสระอยู่ฝั่งโน้นครับ พามาดูเจ้าซานี่ครับ SY 215ทำการขุดสระ โครงการครับ สระลูกใหญ่ครับ ตามจริงขุดอยู่2คันครับผม แต่อีกคันเจ้าโคมาสึเมื่อกี้มีปัญหาครับ ตอนนี้กำลังตรวจเช็คอาการ มาพามาดูเจ้า ซานี่ก่อนครับ โอ้คันนี้แอร์ธรรมชาติครับพี่น้อง แอร์ธรรมชาติครับรุ่นเปิดประทุน <laughs>
รถ เพราะ เพราะ
โอ้สแกนี่ถอยรถมาชนก้นดิน เอามาแล้ว
เพราะอยากแค่ เพราะมันต้องขับรถแมคโคร ไหวไหมอ่ะ เพราะนี่คือเกมคุณดู เพราะคุณฟ้า ว่า
สระตัวนี้นี่ลูกใหญ่มากครับพี่น้อง นี่ครับแต่ธงขาวนี่ไหนนะ บอลเนี่ยธงขาวๆนี่ ไปโน่นครับ รอยาวไปถึงรั้วนั่นแหละครับ ลูกใหญ่มากครับ สำหรับเจ้าโคมัสึก็ต้อง รอช่างมาเช็คก่อนครับ ใครเป็นคนขับป้าป่ะครับ ใครขับป้าป่ะ เมื่อกี้เช็คอะไรครับเนี่ย
ฟองอากาศนั่นซื้อ
อ๋อใส่กรองอากาศ โอ้สลักครับ คลิปสั้นๆครับ ตอนนี้ก็รอ ทีมงานช่างมา เช็คครับผม ว่าปัญหาเกิดกับอะไรครับเนื่องจากควันขโมงเลย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ